โลดละ เอามาเบิ่งอีห่ามึงเอ้ย อีผาก อันนี้ นี่ นี่ กูซอยให้เบิ่งแล้วนี่ บ่แม่นพากแข่งเลย อีปอบมึงนี่ นี่ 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 มาเบิ่ง มันอีซื้ออันหัวหอมหัวเดียวหั่น อีห่ามึงเอ้ย เงินกูซื้อเป็นแพ็คพุ้น ซื้อหัวหอมหัวเดียวก็เอามาอ้าง อีปอบ นี่ นี่ ตำบักหุ่ง ฟักบักหุ่ง แล้วก็ป้อยมึงไปพร้อมนี่ โอ้ย อีเฒ่าหยับยางเอ้ย โต๊ะวันคริสต์มาสมึงหั้นนะ อีห่ามึงเอ้ย กูอยากป้อยดังๆ เด้ ลูกเต้ากูนอน <coughs> โต๊ะวันคริสต์มาสมึงนะ อีห่ามึงเอ้ย แม้แต่โต๊ะมึงหั้นมึงก็มาเปรียบเทียบกูบ่ได้เลย อีห่าเอ้ย โต๊ะกินข้าวหั้นนะ อีห่ามึงเอ้ย โอ้ย เห็นบ่ กูสับแล้วกูคิดเห็นเป็นหัวมึงได้นี่ กูสับไปพร้อมนี่ นี่ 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 กูสิตำกินกับนึ่งแกะนี่ มึงเคยได้กินบ่นึ่งแกะ อีห่ามึง ไปซื้อซูชิมากินเว้ย ซูชิราคากูบ่กิน กูว่าเขาขายตามคืออันนี้บ่ได้ดูถูกตลาดนัด เขาเฮ็ดแพ็คขายอัน คือจั่งอัน เขาแพ็คขายมาแล้วนะ ของเหลือเขาแพ็คขายแบบ ไปซื้อเอาอันถูกๆ นึงนะ ซูชิอะนะ อีห่ามึงเอ้ย ตาย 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 ชีวิตมึง กูสิหา มาอยู่ตั้งแต่ฟ้าแลๆ ตั้งแต่น้ำท่วมหลังเป็ด ชีวิตได้แค่นั้นนะ อยู่อัตตะมัง อัตตะอะดะมัง มึงนั่นนะ อีห่ามึงเอ้ย อย่ามาแข่ง อย่ามาแข่งกับกู มึงอย่ามาแข่ง อีห่า วาสนากูกับวาสนามึงบ่คือกัน อีปอบทางมึง อีห่ามึงเอ้ย